วันนี้นะคะหลายโรงเรียนหลายพื้นที่นะคะก็เปิดเทอมวันแรกค่ะซึ่งหลายพื้นที่ค่ะบรรยากาศก็คึกคักกันเลยทีเดียวค่ะพื้นที่แรกนะคะเราไปดูกันในพื้นที่ของอำเภอหาดใหญ่นะคะเปิดเทอมวันแรกบรรยากาศคึกคักค่ะด้านโรงเรียนเตรียมนะคะก็มีการเตรียมความพร้อมเรื่องของงดกิจกรรมกลางแจ้งในช่วงที่อากาศร้อนและก็เฝ้าระวังโรคโควิดค่ะหลังมีแนวโน้มที่จะระบาดเพิ่มขึ้นค่ะ เปิดเทอมวันแรกในภาคเรียนที่หนึ่งปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะที่โรงเรียนเทศบาลหนึ่งเองเสียงสามัคคีเขตเทศบาลนครหาดใหญ่ก็คึกคักตั้งแต่เช้าตรู่ค่ะนักเรียนทั้งมัธยมตอนต้นและมัธยมปลายค่ะจำนวนกว่า สองพัน คนเดินทางเข้าสู่รั้วโรงเรียนค่ะโดยมีคณะครูนะคะรอต้อนรับพร้อมอำนวยความสะดวกความปลอดภัยเส้นทางเข้าโรงเรียนทุกประตูค่ะขณะที่บรรยากาศนะคะก็เป็นไปด้วยความคลึกครื้นบรรดานักเรียนนะคะก็มีการพูดคุยเล่นเสียงเจี๊ยวจ้าวอย่างสนุกสนานค่ะหลังจากที่ไม่ได้พบปะกันในช่วงปิดเทอมใหญ่กว่า สอง เดือนซึ่งหลังจากนั้นนะคะจะเป็นการทำกิจกรรมหน้าเสาธงเป็นการทำกิจกรรมในร่มค่ะภายใต้หลังคาขนาดใหญ่ที่ทางโรงเรียนได้จัดสร้างขึ้นก็มีพื้นที่ทำกิจกรรมโดยไม่ต้องอยู่กลางแจ้งค่ะนายณรงค์ รัฐภูมิพักค่ะผู้อำนวยการโรงเรียนเทศบาลหนึ่งเองเสียงสามัคคีได้เปิดเผยนะคะว่าการเตรียมความพร้อมการเปิดภาคเรียนโรงเรียนได้ตระหนักและให้ความสำคัญซึ่งมีการเริ่มประชุมคณะครูตั้งแต่วันที่หนึ่งพฤษภาคมที่ผ่านมาค่ะเพื่อที่จัดเตรียมสถานที่จัดสรรครูประจำห้องเรียนให้ครบทั้งหกสิบห้องเรียนค่ะในการจัดระบบการเรียนการสอนความปลอดภัยให้กับนักเรียนส่วนเรื่องมาตรการโควิดนะคะทางโรงเรียนก็ยังคงเน้นย้ำนะคะให้นักเรียนสวมหน้ากากอนามัยตลอดเวลายกเว้นขณะทำกิจกรรมพละศึกษาซึ่งหากพบว่ามีอาการต้องสงสัยหรือว่าตรวจพบขอให้แจ้งครูที่ปรึกษาและเรียนผ่านระบบออนไลน์ค่ะ
ขณะที่การเฝ้าระวังเรื่องโรคที่มาในช่วงหน้าร้อน โดยเฉพาะช่วงที่อากาศร้อนจัด ผู้อำนวยการโรงเรียนเทศบาลหนึ่งเองเสียงสามัคคีได้บอกว่า โรงเรียนเน้นการเรียนการสอนในห้องเรียนเป็นหลักครับ งดทำกิจกรรมกลางแจ้ง ส่วนภายในห้องเรียนบางอาคารมีเครื่องปรับอากาศ บางอาคารเป็นพัดลม ซึ่งพอจะช่วยระบายอากาศได้ แต่ทั้งนี้หลังจากนี้จะมีการติดตั้งเครื่องปรับอากาศเพิ่มเติม รวมถึงปรับปรุงแก้ไขเพื่ออำนวยความสะดวกให้กับนักเรียน ยังได้ยืนยันอีกว่าโรงเรียนพร้อมดูแลนักเรียนอย่างเต็มที่ในทุกเรื่อง โดยเฉพาะเรื่องสุขภาพที่มีหมอและพยาบาลประจำในโรงเรียน คอยดูแลตลอดครับ
ท่านผู้ปกครอง นะครับที่ส่งลูกหลานมาเรียนที่โรงเรียนเทศบาลหนึ่งเพียงเสียงสามัคคีนะครับไม่ต้องกังวลนะครับขอให้ลูก ได้มาถึงโรงเรียนได้มาถึงมือคุณครูที่ปรึกษา นะครับคุณครูพร้อมที่จะดูแลลูกของท่านตลอดเวลาโรงเรียนมีระบบ การดูแลช่วยเหลือนักเรียนตั้งแต่ห้องเรียนนะครับโรงเรียนมีศูนย์อนามัยประจำโรงเรียนถ้าเด็กมีอาการป่วยในเบื้องต้นนะครับเรามีคุณหมอแล้วก็มีพยาบาล ภายในโรงเรียนเป็นที่เรียบร้อยนะครับก่อนที่จะถึงมือผู้ปกครองกรณีลูกป่วยนะครับเพราะฉะนั้นผู้ปกครองไม่ต้องกังวลขอให้ส่งลูก มาเรียนให้ปกติทุกวันนะครับอย่าอย่าได้ขาดเรียนนะครับ
ต่อด้วยสีสันบรรยากาศเปิดเทอมวันแรกครับที่โรงเรียนเทศบาลห้าวัดหาดใหญ่ซึ่งเป็นโรงเรียนในสังกัดเทศบาลนครหาดใหญ่ทางผู้อำนวยการโรงเรียนและครูต่างแต่งกายชุดแฟนซีเป็นเจ้าชายเจ้าหญิงกัปตันแจ็คสเปโร่รวมถึงพระถังซัมจั๋งสโนไวท์และเซเลอร์มูนออกมารับนักเรียนที่ประตูทางเข้าโรงเรียนและพบปะกับผู้ปกครองเพื่อสร้างสีสันในวันเปิดเทอมวันแรกครับและยังมีการแจกขนมให้ด้วยโดยเฉพาะน้องๆหนูๆชั้นอนุบาลที่ต้องมาโรงเรียนเป็นวันแรกซึ่งบางคนอาจจะยังกลัวกับการมาโรงเรียนแต่ปรากฏว่าเมื่อเห็นคุณครูแต่งตัวแบบนี้เด็กๆก็ชอบไม่ร้องไม่งอแงครับชอบใจเป็นอย่างมากไม่เฉพาะนักเรียนเท่านั้นแต่ผู้ปกครองเห็นแล้วก็ชอบใจยกมือถือขึ้นมาถ่ายรูปครับ นายธานินแก้วจุรัตน์ผู้อำนวยการโรงเรียนเทศบาลห้าวัดหาดใหญ่ซึ่งแต่งเป็นเจ้าชายได้บอกว่าวันเปิดเทอมวันแรกต้องการให้เด็กๆสนุกสนานกับการมาโรงเรียน โดยเฉพาะเด็กอนุบาลที่มาโรงเรียนวันแรกบางคนอาจจะยังกลัวกับการมาโรงเรียนกลัวครูแต่เมื่อมาเห็นคุณครูแต่งกายด้วยชุดตัวละครตัวการ์ตูนที่ตัวเองชื่นชอบก็ทำให้เด็กๆยิ้มสนุกไม่ร้องไห้และชอบกับการมาโรงเรียนซึ่งก็ได้ผลจริงครับปีนี้เด็กๆสนุกสนานมากแทบไม่ร้องกันเลยต่างจากทุกปีที่มาโรงเรียนในวันแรกเด็กบางคนอาจจะกลัวและติดบ้านติดผู้ปกครองจึงพากันร้องไห้ครับ
ก็